ครับสวัสดีครับผม พบกับช่างเบียร์เช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมอยู่ที่วัดโป่งกูปครับ พนมทวนกาญจนบุรีนะครับผม กัน ตีเป็นไงครับเปล่า ครับเปล่า เข้าหัวครับผมลูกน้องเข้าหัวหลายคนนะตอนนี้ เป็นบานฟิกนะครับผมบานฟิก 3 4 5 ชุดแล้วมีประตูรางแขวนเลื่อน2ฟิก2 1ชุดนะครับผม เป็นอลูมิเนียมสีอบขาว กระจกเขียวนะครับผม กั้นเป็นห้องประชุม กับเรือนพยาบาลนะครับผม ใกล้ละใกล้เสร็จงานแล้ว มือ ยิงซิลิกยิงแดบครับผมเก็บรอยต่อนะครับ เป็นประตูรางแขวนนะครับ ลูกล้ออยู่ข้างบน ประตูจะสูง2.40 เมตรนะครับ เพื่อที่ให้รับกับตัวเก่า ของเก่าช่างก็ทำมา2.40 เมตรต้องทำให้เท่ากันครับจะได้ดูเป็นแนวเดียวกัน สนใจปรึกษา ติดต่ออะไรผมให้คำปรึกษานะครับผม ช่างเต่ากำลังเก็บงานอยู่นะครับผม เฮ้ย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  <laughs> กำลังอัดคลิปอัดแตกได้งงนี่ <laughs> นี่ช่างในนะครับผม ตัวจี๊ดที่สุดแล้วตัวจี๊ด <laughs> ตัวจี๊ดที่สุดแล้ว เอา ห้ามหยุดนะครับทำงานนี้ห้ามหยุดโรงงานเถื่อนครับผม งานให้เสร็จก่อนค่อยหยุดครับผม <laughs> เราฝากไว้ด้วยครับผมช่างเบียร์กาญจนบุรีนะครับผม ตั้งกระจกอลูมิเนียมประตูม้วนประตูสแตนเลสรีโมท มุ้งลวดเหล็กดัดนะครับประตูบานเปลือยประตูบานเฟียมนะครับ มีอะไรสอบถามได้ครับพิมพ์มาได้เลยนะครับผม มาปรึกษาได้มาก็เบอร์ 0925704252 ครับช่างเบียร์นะครับ LINE ID ก็เบอร์โทรศัพท์นะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมต้องไปช่วยลูกน้องเช็คกระจกเลยครับผม ครับฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ